อ่างหยังเกาะ อ่างหยังก่อนนี่
ห้วยแล้งครับห้วยแล้ง
อ่างห้วยแรง ตำบล ห้วยฝ้ายพัฒนา
อ่างเก็บน้ำห้วยแล้ง
วันนี้ก็มา ดูงานกับหลวงปู่ตยพระอาจารย์ท่าน
ขึ้นมาวันเอาหน่อย
เจ้าสำนัก เอานำติดต่อ พิมพ์พระจากพระอาจารย์เด่น
ขาดว่า
บ้านหัวตะพาน หน้าตักสองเมตร มาเพื่อจะ เทวันนี้ก็ มีช่างมา ขึ้นนั่งร้าน ก็จะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเทฐานดอกบัวตรงนี้ความสูง สามเมตร หลังจากเทฐานดอกบัวพรุ่งนี้วันที่สิบเก้า
เดี๋ยวเปลี่ยนธาตุนะ
ช่วงบ่ายก็จะเทองค์พระพุทธรูปหน้าตักสองเมตร ในสถานที่นี้
เปลี่ยนธาตุนี้มาใส่ตัวนี้นะ
อืมแม่นบ้านมันก็สิเหยียบถนัดแม่นความเจ้าแล้ว วัดตั้งมาสิบกว่าปี ครูบาอาจารย์ท่านเป็นเป็นช่าง ทางเสนาสนะไม้เยอะ อนุโมทนาบุญกับญาติโยม มารวมพระอาจารย์ท่าน
ไปไปไปกิน ตอนไหน เออต้องพวกของเขาที่เดียวละ คนในวัดเต็มทีมนั่งกินยิ้มกัน แนวจึงได้เป็นส่วนของก่อน
โอ้ยบ่ได้ถุงมือนะ บ่ได้ใส่ถุงมือเว้ย
แนวไหนมันเรียนย่องย่องของของ
เจ็บมือหลาย คนถุงมือบางอยู่
นั่น
ไม่อีกไม่อีกก่อน
โอ้ยเสียงง่วงโอ้โห